ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน GameStation Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเป็น AraFamily กันที่เคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า Samkok New Force นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เปิดให้บริการเนี่ยตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมมีโค้ดมาแจกประมาณ 5 โค้ดน่าจะเยอะที่สุดแล้วมั้งคิดว่านะครับเนาะถ้าเพื่อนๆมีโค้ดอื่นโค้ดไหนเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปได้แล้วกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยพอดาวน์โหลดเข้ามาใช่ไหมครับเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยเขาจะ login gate ให้เราอัตโนมัติเลย แล้วมันจะล็อกอินเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดให้เราเลยนะครับ เราจะไม่มีสิทธิ์เลือกเลย ผมเข้าเกมมาเมื่อกี้ มันโหลดข้อมูลเสร็จปุ๊บ มันเด้งผมมาหน้านี้เลยนะครับ ผมเห็นแอบแวบๆว่าผมน่าจะอยู่เซิร์ฟ6เนาะ แล้วก็เลือกตัวละครได้ 2 ตัวนะ เป็นเพศชายเพศหญิงใช่ไหมครับ แล้วก็ผมดูแล้วอ่ะ มันน่าจะใช้ AI Gen ขึ้นมานะ นะครับ ก็สุ่มชื่อได้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ผมเล่นตัวผู้หญิงแล้วกันนะ บทที่1เอ้ยแต่ว่าภาพสวยน่ารักนะ ท้าทาย โอเค
ชนชั้นต่ำ
ออกรบนะครับ คุณตรงนี้ได้ต้องผ่านด่าน 2-1 แล้วก็กดข้ามได้เลเวล 20
ข้าเป็น
ภาพใช้ได้ใช้ได้ สวยใช้ได้ครับได้ตัวละคร rank A มา 1 ตัว
จนอาละวาดสมอัพเลเวลกวนอูกดเพื่ออัพเลเวล
โอ้กวนอูวัยหนุ่มเหรอ rank A ครับ
ครั้งนี้พลังกวนอูเพิ่มขึ้นอย่างมาก
อันนี้น่าจะเป็นเตียวฮุยวัยหนุ่ม อันนี้เล่าปี่วัยหนุ่มไอวัยหนุ่มนะอ๋อ มีหน้าแรงมันต่ำๆ
พลังของข้า
อุ้ยท่าสวยท่าสวยใช้ได้อยู่
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า
โหกวนอูเกมอื่นเป็นตัวตีเป้าเดี่ยวนะ เกมนี้ตีหลายเป้านะ เอาเรื่องว่ะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น
สหายทั้ง
แบบว่า Samkok ที่ผมเห็นหลายๆเกมเนี่ย ส่วนใหญ่วุยก๊กจะค่อนข้างเก่ง ของสายฟรีนี่คือเหมาะเลยวุยก๊กกับจ๊กก๊กเนี่ย อันนี้คือแบบตึงๆเลยสลับสายฟรี แต่ส่วนใหญ่อะช่วงต้นเกมจะเป็น
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า
จ๊กก๊ก แล้วก็ ตัวของ late game อาจจะเป็นวุยก๊ก
ไปแท่นครับทุกคน
ประมาณนั้น
เราได้โอกาสรับสมัครฟรีหนึ่งครั้ง
สุ่มครับ
ทำการรับสมัครกันเลย
ตัวละคร rank S นะครับ ฝ่ายจกเนาะเตียวซี
ข้าเชี่ยวชาญกวาดล้างสนามรบ
ไม่แน่ใจว่า
จะต้องเป็นมือซ้ายขวาของนายท่านแน่
น่าจะเป็นลูกของใครหรือเปล่านะเพราะว่าปกติ Samkok
ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง พวกเราไปยังบทถัดไปได้
แบบ ตัวผู้หญิงนี่คือเป็นตัวที่แบบ what if มาเหมือนลูกลิโป้อย่างเงี้ย
นายท่านสลับตำแหน่งมือของข้ากับเล่าปี่ไว้
ปกติก็คือไม่มีนะครับ ในนวนิยายไม่มีเนาะ เชีย เฮ้ยมันเหมือน AI แต่ skill มันสวยเว้ย แล้วมันไม่ lag ด้วยนะ
แสงสว่างของข้าเริ่มจากเจ้า
เอฟ เฟกอลังการใช้ได้เลยครับ
บุกน้ำลุยไฟเพื่อตระกูลโจ
จงส ไหลเป็นฝุ่นในสมรภูมิซะ
ตีเป้าเดี่ยว โอ้ฆ่าตายตีต่อโอ้เหมือนเกมหลายๆเกม Samkok เลย จะแบบชอบเอาพวกแรง S ที่แบบโอเคฆ่าตายแบบตีต่อเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ปลดล็อกระบบบอทแล้วตอนนี้เรามีผลตอบแทนบอท 15 นาที
มาให้
กดเพื่อรับได้เลย ได้รับการสนับ เลือกเดลซี
ให้เราอัพ1
กดปุ่มค้างจะอัพเลเวลต่อเนื่องได้
2 อัพถึงเวล 20 ปลดล็อก skill โอ
เมื่ออัพเลเวลขุนพลเมื่อเลื่อนขั้นเพื่อทะลวง
เค
limit level ขุนพล จะปลดล็อกทรัพยากรในขณะนี้ไม่พอพัฒนาขุนพล อยาก
อ่ะกดคูณ2ได้เลยครับโอเคเยี่ยม โหแล้วคือแรงเอาเรื่องเลยว่ะ
ปลดล็อกระบบตำแหน่ง รับรางวัลภารกิจตำแหน่ง เคลียร์ภารกิจตำแหน่งต่อเพื่อการต่อสู้ครองแผ่นดิน
ผ่านด่าน 2-4 ทำ quest น่าจะแบบปลดล็อกพวกอาวุธเทพปะโอ้โหดูทรงตัวแจกฟรีครับ อันนี้กวนอู ร่างหุ่นยนต์น่าจะเป็นเติมเงินครั้งแรกแน่เลยดูและจากทรงนี้
ทำอันกล้าแกร่งไร้
โอ้โหไอ้จกไอ้ตัวของกวนอูตัวนี้คือเป้าเดี่ยวว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว เนี่ยปกติคือ พวกกวนอูนี่คือมันจะตีเป้าเดี่ยวอันนี้เป็นกวนอู S บวกนะครับคือมีเขาด้วยร่างจุติกวนอูโอ้เอาเรื่องว่ะเติมครั้งแรกครับ อันนี้เราทำอะไรได้แล้วเนาะ เราจะใส่โค้ดนะครับไปที่ด้านบนซ้ายนะรูปโปรไฟล์นะครับกดเข้าไปแล้วก็นี่ครับแลกโค้ด จะมีทั้งหมด5โค้ดเนาะ นี่เลยครับอันแรก อันแรกเดี๋ยวผมก๊อปผิด sorry โอเคอันแรกเป็นตัวนี้ Samkok open นะครับ ปึ๊บเรียบร้อยได้เป็นกระชา5ใบ แล้วก็ Samkok 666 777 888นะเรียงมาเลยอันนี้1ใบใช่ไหม777ปึ๊บ888นะครับ อ๋อไม่ใช่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นอันนี้ เป็นโค้ดตัวนี้ครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น VIP 999 โอเคน่าจะได้เปิดกาชา10ใบอยู่นะคิดว่า โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้5โค้ดทั้งหมดที่พอจะหาได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดขุนพลอันนี้ มีกาชา10ครั้งพอดีแล้วก็ อันนี้เป็นกาชาค่าความสัมพันธ์เนาะใช้หัวใจอันนี้เป็นกาชาเลือกค่ายก็คือเลือกได้เลยว่าเราอยากเปิดฝั่งไหนแล้วก็ปกตินี่ไง จะมีการเปิดกาชาแล้วเก็บแต้มด้วย 1,000 แต้มก็เปิดกาชาการันตีตัวละครระดับ S บวกแน่นอนนะครับ โหมีหลายตัวอยู่นะ หาลิโป้ก่อนเลยโอ้ลิโป้
ข้ารบ100 ครั้งชนะ 100 ครั้ง
และคือเท่จัดไง
โลกนี้ไม่มีผู้ใดต่อกรกับข้าได้
มีสายสัมพันธ์กับเตียวเซียนนะครับ โอเค อันนี้โอกาสออกเท่าไหร่โอกาสออกขุนพล5ดาว 2.5% ถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเยอะอันนี้10ครั้งการันตีตัวละครระดับ S ขึ้นไปแสดงว่าแนะนำว่าควรกดทีละ10ครั้ง เนาะ เอามา โอ้โหมันก็สีลุงทุกรอบเลยนะ โอ้โห กวนอิ่งผิงนะครับลูกกวนอูและคือระดับ S เอ้ยมันโชคดีปะวะอันนี้โชคดีปะวะหรือว่าทุกคนได้หมดอยากจะรู้อยากจะทราบแค่นี้ถ้าทุกคนได้แสดงว่า <laughs> มันก็แบบตามนั้นแหละนะครับไม่ได้ดวงดี อันนี้เป็น login รายละเอียดนะครับ เป็นแฟชั่น แสดงว่าเขาบังคับให้เราเติมเงินครั้งแรกเพราะมันเป็นแฟชั่นของกวนอู rank S บวกเนาะอ๋อแสดงว่าก็แจกมานั่นแหละ นี่แฟชั่นกดเปิดปุ๊บอ๋อได้ status ทั้งทีมด้วยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ นี่ไงนี่ตัวละครที่จะสามารถใส่ได้คือกวนอูร่างจุติเทพเนาะแล้วก็มีนี่เติมเอาประมาณนั้น อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวขอแบบทดสอบน้องหน่อยเดี๋ยวน้องนี่
ร่างกายที่บอก ท่านพ่อเป็นแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้อง
น้องขอทดสอบหน่อยนะ มีสายสัมพันธ์กับพ่อตัวเองเนาะ ชึบ ชึบ มา ขอหน่อย
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โอ้โห Holy shit จริงจังวะเนี่ย
เคลียร์ด่านที่กำหนดจะได้รับรางวัลบทรับป้ายคัดขุนพลอีกมากมาย
เฮ้ย ได้ตัวดีวะเนี่ยคือเริ่มต้นมาคือสะบัดเลยอ่ะ
ตอนนี้เรามีป้ายคัดขุนพล 10 ใบ
อันนี้คือยังอัพยังไม่ปลดล็อกอีก skill หนึ่งด้วยซ้ำนะอย่าบอกว่าตีธรรมดาตี 3 ตัวนะ
สามารถรับสมัครขุนพลได้เพิ่มมากขึ้นเลือกรับสมัครผู้ติ
อู้ฮาเลยนะ S บวกอีกตัวไป โอ้โห rank S ว่ะ
ชาเชี่ยวชาญทำ
อุ้ย
damage AOE จะช่วยนายท่านกวาดบัดนี้เราไปอัพเลเวลกวนอินผิงกันเลย
rank S ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่
อัพเลเวลกวนอินผิงด่วนถึงเลเวล
อัพไปเลยอัพ
20
ข้ามไปโอเคอ่ะปลดล็อกอีก skill หนึ่งละ โอเค40อาชีพจู่โจม โอ้ตึงเปี้ยเลยว่ะ
ตอนนี้เรามีมิตรสหายเต็มบ้าน
ลงทับ auto โอเค
ผู้มี
จัดไปเลยวัยรุ่น
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
มับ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  อ๋อเริ่มต้นมามันใช้ skill เลย2อัน เนี่ยเริ่มต้นมี2ขีดใช่ไหมแล้วก็ใช้
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
skill เลยโหตีหมู่ด้วย โอเค เพราะว่าตอนแรกมันไม่ใช้ skill กันไงตีธรรมดากันอันนี้คือเริ่มต้นมาลำเลยว่ะ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โอ้
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โอ้น่าจะมี auto แบบ auto ให้แบบผ่านด่านเลยอะ่ะหมายถึงแบบมันจะมีแบบ3วิต่อสู้ต่อ3 วิต่อสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยหลายๆเกมมี
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
แต่ว่าอันนี้คือไม่เป็นไรครับจบเร็วอยู่ถือว่าจบเร็ว
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โหลำทีหายหมด easy เลยว่ะ ถ้าเป็นเกมพวก One Piece ก็เป็นพวกโซ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ skill ทีเดียวหายอะไรอย่างเงี้ย ผ่านด่านเร็วเลย สบายเลยคราวนี้
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น สิทธิ์เข้าสนามอารีนาเพื่อพวกเราแล้ว
อ่ะสนามประลองครับ
อาวุธเข้าปะทะเรามาประลองเทียบฝีมือกับกุนซือคนอื่นๆกันเลย
ขอดูอันดับหนึ่งหน่อยดิ อันดับ เซิร์ฟเวอร์นี้เปิดมานานยังเลเวลอันดับหนึ่งเลเวล22อ่ะดูทรงน่าจะมีเหมือนกันทุกคน rank S บวกอีกหนึ่งตัว อันดับ อ่ะสรุปคือมีกันทุกคนกูดูทรงแล้ว อันนี้เติมมาได้กวนอู อู้ เอาเรื่องว่ะ อ๋อแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เพิ่งเปิดเลยครับเลเวล22เอง อันดับหนึ่ง โอ้โห เรามีกาชาอีก10ใบมีกาชาอีก10ใบเอาสิครับ อ๋อกูเหลือเชื่อ เรียบร้อย ขออีก10ใบได้ไหมรับ ปึ๊บ อันนี้รอเลื่อนขั้นอีกรอบนึงโบนัส ฟรีเฮ้ยมีโอกาสได้เปิดอยู่นะ ล็อกอิน8วัน โชะ อ๋อปัจจุบันผมทำคลิปตอนประมาณ 1:50 กว่าก็ 2 ทุ่มเนาะเหลือเวลาอีกประมาณ4ชั่วโมงแสดงว่ารีเกมตอนประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมรอเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่าวะ อันนี้ ของขวัญเซิร์ฟเวอร์ใหม่อันนี้ login วันถัดไปก็คือวันที่2ใช่ไหมอ่ะแล้วก็อันนี้เล่นด่านถึงด่าน45แล้วก็เปิดบัตรรายเดือนแบบพรีเมียมจะได้ตัวละครแบบ rank S บวกไปก็คือน่าจะเป็นลิโป้ใช่ไหมทำเสร็จนะครับก็คืออันนี้ วันที่2ก็จะได้จากตรงนี้ใช่ไหมนี่ แล้วมันก็จะมีแบบตัวละครอันนี้แจกด้วยใช่ไหมวันที่2อ่ะแล้วก็ปลดล็อกพรีเมียมจะได้ตัว rank S บวกอีก1ตัวฟรีโอ้แสดงว่าเกมแจก rank S บวกเยอะครับเยอะเยอะอยู่ คุณโพลิโป้ดูหน่อยดิ พี่ชายตีธรรมดาตีคลีครับ ระดับวีรบุรุษ ตีหมู่ก็โอ้ทำไมมันดูไม่เท่าลูกกวนอูเลยวะ อันนี้เติมครั้งแรกโอเคเติมเงิน VIP ครับ พวกตำลึงในเกม Samkok นี่ไม่คุ้มสุดแหละพวกบัตรรายเดือนนี้น่าซื้อครับ อันนี้น่าซื้ออ๋ออันนี้น่าจะเติมเงินครบ980หยกใช่ไหมก็จะได้บัตรรายเดือนฟรีๆเลยอันนี้ดีเหมือนกัน อ๋อไม่มีอะไรให้เรารับแล้วใช่ไหม เรามีใบกาชาอยู่7ใบ7ใบ อันนี้ อ๋อเคลียร์ด่าน10โอเคอีกนิดนึงเราจะได้อ๋อนี่ไง นี่ได้อีกแล้ว5ใบมาลองดูหน่อยสิ โอ้โหกูดู <laughs> ทรงไม่มีบารมีเลยลูกพี่ งั้นต้องเล่นด่านให้ถึงด่าน10ก่อนใช่ไหมด่าน3-10ลงทับด่วนไป
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ยังตายครับยังทีเดียวแบบหายเลย
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
โหแล้วคือน้องแบบมังกรพังงาดด้วยไงตอนสุดท้ายอ่ะมึงเท่จัดเลยว่ะ อ่ะรับอีก5ใบ แล้วก็เล่นเคลียร์ถึงด่าน 4-5 นะ อีก 5 ด่านครับ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ไม่ตายแล้วแสดงว่าอ๋อออกจากตรงนี้ได้เลยเหรอเฮ้ยดีว่ะ
ท่านพ่อเป็นแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้องเก่งเหมือนท่านพ่อให้ได้
เดี๋ยวต้องหาอันนี้เลื่อนขั้นเพิ่มครับ ด่านต่อไป อ๋อปัจจุบันเกม Samkok เป็นอย่างนี้แหละคือแบบเล่นด่านต่อไปได้เลย เข้าด่านก็ประมาณนี้แล้วก็กดออกมาทำอย่างอื่นต่อได้อู้ดีว่ะ ดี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 ด่านต่อไป เอ๊ะเรารับ VIP ได้เรื่อยๆเลยเหรอแสดงว่าเกมนี้คือทุกครั้งที่ผ่านด่านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันเลื่อนขั้นสิทธิพิเศษ VIP ให้เราเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินเออดีเหมือนกันนะ แต่ว่าของอาจจะไม่ได้มีดีมากหรือเปล่า เพราะว่าตัวละครแรง S บวกเนี่ยจะได้ตอน VIP 9 ประมาณนี้ ใช่ไหมVIP 9 คือได้ S บวก
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
นี่ 4-5 ครับจบนี่เปิดกาชาได้อีก10ใบ จะได้รู้แล้วว่า จะเกลือหรือจะแบบ โหเอายากเหมือนกันนะแรง S บวกอ่ะ โอ้โหทอง50กูลืมดู <laughs> ผมลืมดู ผมนึกว่ามันเป็นไอตัวใบอันนี้5โอ้โห ต้องเล่นถึงด่าน4-10แม่งเอ้ยเพื่อน ผมลืมดู
มังกร
สภาพ
ล้างศัตรูให้
ตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกอันนั้นเลยว่ะ ไอพวกหอคอยอ่ะ เพราะว่าเราต้องใช้
ท่านพ่อเป็นแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้องเก่งกว่าท่าน
ไอเนี่ย 100 อัน ในการเลื่อนขั้นน้องอ่ะ EXP มันเขาแจกมาเยอะพออัพนะครับ แต่ว่า ไอนี้ไม่ ไอตัวที่อัปเกรดเลื่อนขั้นไม่พอเลยว่ะ
มังกรเขียวกวาดล้างศัตรูให้สิ้น
ระบบอัพตัวนี้มีอะไรบ้างมีสายสัมพันธ์เนาะใส่คู่กับกวนอูจุติ Attack บวก
ท่านพ่อเป็นแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้องเก่งกว่าท่านพ่อให้ได้
15% ใช่ไหม มีอัพดาวโอเค มีอัพดาวขึ้นไปเรื่อยๆ มีแบบถ้าเป็นบางเกมมันจะมี Passive Skill Tree ด้วยนะ
ร่างกายที่บอบท่านพ่อเป็น แบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้องเก่งกว่าท่านพ่อให้ได้
อันนี้อุปกรณ์น่าจะยัง อ๋อนี่ไง ยังไม่ปลดล็อกหรือเปล่า สกิล ด่าน10ครับ โอเค ได้เปิดแล้ว
ท่านพ่อเป็นแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะต้องเก่งกว่าท่านพ่อให้ได้
มึนงง ตืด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  โอ้ขั้นพรสวรรค์ อัพถึง16ดาว เกิน มา สักหนึ่งหน่อยแล้วกันนะพี่ชาย เราถึงด่าน4-10มาปุ๊บ คือมันปลดล็อกระบบเยอะเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ลิบบ้อง ผมเห็นไอ้ตัวกลมๆนี้มานึกว่าแบบเป็นตัวระดับสูงไง โอ้โห แล้วคือเปิดกาชาแบบ50ครั้งได้แต้มประมาณ500นี่กูได้มาอีก10ใบด้วยใบกาชา มี3ใบตอนนี้ โบนัส 100ทอง เป้าหมาย7วัน เดี๋ยวเป้าหมาย7วัน จูล่ง S บวกครับ แล้วแบบ80แต้มกับ180แต้มได้2ตัวอู้แสดงว่าเกมนี้แจกเยอะนะ แจกเยอะครับ แจกเยอะ เฮ้ยแจกตัวฟรีเลยเหรอ ได้ตัวละครระดับ S มา1ตัวครับ แล้วก็ได้1แต้มได้สุ่มตัวละครระดับ S บวก อู้ยเกมแบบ เฮ้ย แจกเยอะมาก วันที่2ก็แจก S บวก สลับกันครับ S S บวก S S บวก โอ้ my god ประมาณ50วันน่ะ เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยว่ะ ระบบนี้เอาอยู่นะ ซื้ออยู่ครับ ใช้ได้อยู่เกมแบบ โอเคอยู่ อันนี้อันดับ1โอ้โห สุมาอี้แรง S บวก เช็ดเค มีเติมเงินสะสมไหม อันนี้เติมเงินทุกวันครบ600หยกเนาะก็จะได้ตรงนี้ไป กดรับโอเค ต้อง อันนี้คือต้องเติมเงินประมาณ700บาทปะประมาณนี้นะครับแล้วก็ วันที่2เนี่ยจะได้ ตัว S บวก100เศษแสดงว่าปัจจุบันเนี่ยมันใช้50เศษในการสุ่ม1ตัวเราจะสามารถได้2ตัวเลยนะS บวก2ตัวเลยมีระดับ อันนี้แพงกว่าตรงที่เลือกได้เลยว่าอยากได้ตัวไหนเชี่ยแต่ว่าได้แค่ตัวเดียวนะ ถือว่ามา ขอสุ่มหน่อยแล้วกัน สุ่มมาอู้กุยแกกุยแกถ้าเป็นเกมอื่นเป็นสายพิษนะกุยแก เกมนี้เป็นสายพิษด้วยหรือเปล่าโจมตีศัตรูทั้งทีมทำ damage เวท 30% โจมตีศัตรูทั้งทีมทำ damage เวท 85% และมีโอกาส 60% ฟื้นฟูโทสะ1จุดให้ขุนพลฝ่ายเรายกเว้นตัวเองโอ้โห ตัว buff แบบโคตร buff อะ เชี่ยดีจัดเลย ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ว่า มันน่าจะเปิดไปนานแล้วแหละแล้วมันจะรีวันแล้วอะผมคิดว่าเดี๋ยวปัจจุบัน เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ไหม ตั้งค่า ยกเลิกบัญชี โค้ด ผูกบัญชี เอ๊ะมันผูกบัญชี เปลี่ยนชื่อ ปัจจุบันอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ของผมเนาะเซิร์ฟเวอร์ THS 65เอ๊ะมันไม่ อ๋อเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ของตัวละครอื่นได้เลยเหรอ ดีดีดี เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเข้าเกมใหม่ลองดูครับ โอเคลองเข้าเกมใหม่ดูเพราะว่ามันเลือกเซิร์ฟเวอร์ให้เลยอะ ถ้ามันไม่มีให้เปลี่ยนตรงนั้นน่าจะมีให้เปลี่ยนตรงนี้ อันนี้คือผมแบบ login เกรดมันแบบบังคับ login เลยนะอันนี้เขาให้ผูกบัญชีนะครับผมไม่ผูกแล้วกันเข้าเกมเอ้ยเดี๋ยวโอ้ shit ฮะ ทำไมมันเข้าให้เลยวะ ยกเลิกบัญชีอันนี้น่าจะเป็นพวก re-ID เนาะเดี๋ยวขออีกรอบนึงหน่อยนะ ขอหน่อยอีกรอบนึงแค่นั้น สลับบัญชี เปลี่ยนบัญชี เกรด เซิร์ฟเวอร์65แม่งเลือกให้กูเองเลยเอาแล้วผมจะเลือกเซิร์ฟเวอร์ยังไงอ่ะครับคุณพี่ เอ้ยเดี๋ยวให้มาดูอีกทีนึงแต่ว่าเผื่อใครเนี่ยครับแบบว่าอยากเติมเกมนะครับร้าน GameStation Topup เนี่ยรับเติมเกม Samkok New Force ด้วยนั่นเองนะครับราคาบอกเลยว่าโคตรถูกจาก 99.99 ดอลเนี่ยประมาณ 3,700 บาทเหลือ 2,850 บาทอะลดไปประมาณ 900 บาทนะครับเผื่อใครแบบสนใจทักไปที่แฟนเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครอยากเติมเงินเนาะ เดี๋ยวอันนี้ผมข้องใจแป๊บนึงไม่รู้ว่าผมไม่เห็นหรือเปล่านะ ปกติมันน่าจะอยู่ที่ตั้งค่า สลับบัญชี ไม่ใช่ ไม่คิดจะให้กูแบบ อันนี้หน่อยเหรอ โอเค มือต้องเร็วอ่ะอ๋อแสดงว่าเราต้องออกจากตัวเกมแล้วก็มา login ใหม่เพราะว่าถ้าเราออกแบบกากบาทก็คือมันจะเข้าให้เลย โอเค มีเซิร์ฟเวอร์อันนี้ TH ล่าสุด65เปิดเยอะมาก เมื่อวานเพิ่งเปิดเองนะ โอ้แสดงว่าคนเข้าเล่นเยอะมากโอเค เข้าใจแล้ววิธีแบบเข้าเกมก็คือแบบเลือกเซิร์ฟเวอร์ก็คือกดไปที่ ตั้งค่าใช่ไหม แล้วก็สลับบัญชีนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบัญชีแล้วก็กด login เกรดใหม่เหมือนเดิม โอเคเลือกได้แล้วแล้วก็เผื่อใครอยากรี ID ใช่ไหม เดี๋ยว ลองดูซิรี ID ได้ไหม ยกเลิกบัญชี บัญชีเกตต้องผูกโอเค อ่ะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันถือว่าใช้ได้อยู่นะเกมดีอยู่ดีอยู่แต่ว่าผมลังเลว่าจะเล่นเกมไหนกันแน่เพราะว่าปัจจุบันน่ะมันวันที่26กรกฎาคมใช่ไหมครับแล้ววันที่29กรกฎาคมน่ะจะมี Samkok อีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนั้นเนี่ยภาพน่าจะสวยที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบภาพแบบในตัวเกมใช่ไหมภาพแบบ 2D ตัวของเอฟเฟกที่มันเป็นตัวระดับ UR หรือแม้แต่ skin ของเขาเองอ่ะแล้วก็เกมนั้นน่ะ จะ อัปเกรดตัวละครทุก rank เลยตั้งแต่ rank R เนี่ยสามารถอัปเกรดถึงระดับ UR ได้หมดเลยแต่ว่ามันจะมีตัวละครระดับพิเศษก็คือระดับ SP ที่บังคับใส่ได้แค่3ตัวเพราะว่าเก่งเกินไป ใส่ได้แค่3ตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นต้องเลือกตัวดีๆด้วยนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆก็สามารถยัดเข้าไปในทีมเลยคือภาพมันสวยมากเกมนั้นแล้วก็ผมชอบระบบเกมตรงที่ถ้าสมมุติเราตีเกรดความโกรธเต็มคือใช้ skill ได้ใน turn นั้นเลยส่วนใหญ่เกม Samkok คือตีเกรดเต็มจริงแต่ว่าต้องรอ turn ต่อไปเพื่อใช้ skill ใช่ไหม เกมวันที่29เนี่ยคือตีปุ๊บเกรดเต็ม skill ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ลังเลอยู่แล้วก็เกมนั้นเหมือนจะเป็นแนว แนวนอนด้วยมั้งก็เลยแบบอันนี้เป็นแนวตั้งเผื่อใครชอบก็เล่นได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละคือเกมมันห่างกันแค่4วันน่ะผมก็เลยลังเลแหละว่าเดี๋ยวลองดูอีกเกมหนึ่งก่อนอันนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันเผื่อใครชอบแนว Samkok ภาพมันก็สวยใช้ได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกก็ดูเป็น AI แต่ว่าเกมก็ดีนะแจกเยอะด้วยนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
ไม่พูดแบบอย่างของข้าแต่ข้าจะ
Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ